สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับบ่าวเป้แดนสตอนะครับ กับช่องเช็คอินสตูดิโอนะครับ คืนนี้มาดึกนะครับ นอนไม่หลับนะครับ มีเรื่องที่ต้องให้คิดเยอะแยะมากมายนะครับ คนเรานะครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆนะครับ มาพบกับสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าคชสิทธิ์กายสิทธิ์นะครับเขี้ยวหมูตันนะครับ ก่อนที่จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปรู้จักกับเขี้ยวหมูตันนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการลงคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับเขี้ยวหมูตันนะครับ คู่นี้นะครับ อันนี้ พ่อผมได้มาตั้งแต่สมัย นานนะครับ ถ้าพ่อผมยังอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ 85 ปีนะครับ ท่านเสียไปเมื่อประมาณ10 กว่าปีนะครับ ไม่ไปเกือบ10 ปีนะครับ ประมาณนะครับ ได้มานะครับ ความยาวก็ ยาวอยู่ประมาณ เยอะอยู่ นะครับ ความยาวก็ ผมว่านะครับ ไม่ต่ำแต่ประมาณ เกือบ20 เซนนะครับถ้ายืดนะครับ ความยาวนะครับเกือบ20 เซนนะครับ เกือบ20 เซนนะครับ ได้มาคู่หนึ่งนะครับ พี่ชายผมนะครับ ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่อีกคนหนึ่งนะครับ ได้เล่าว่าตอนที่ไปกับพ่อนะครับ เจอเจ้าหมูนะครับ หมูตัวนั้นนะครับ ซึ่ง ใช้ปืนแก๊ปนะครับ สมัยก่อนใช้ปืนแก๊ปนะครับ ปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์นะครับเรียกว่าปืนแก๊ปนะครับ ยิงนะครับ ปรากฏว่าสับไม่ออกนะครับ สับไม่ออกปุ๊บนะครับ ก็ต้องหาไม้ตีนะครับ ไล่ตีกันนะครับ อันนี้ตามพี่ชายผมเล่าให้ฟังนะผมยังเด็กอยู่นะครับ นานมากนะครับ พี่ชายผมก็ตอนนี้ประมาณ50 กว่าแล้วอายุนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าคู่นี้นะครับ ก็ได้เก็บไว้พี่ชายคนต่อจากผมอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ของผม อันนี้ของพี่ชายอีกคนหนึ่งนะครับแต่วันนี้นะครับขออนุญาตพี่ชายเอามาทำคลิปนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ผมทำหล่นแตกเมื่อไม่นานมานี้ <laughs> เพื่อนๆน่าจะรู้นิสัยผมว่าสะเพร่านะครับ หล่นกุ๊กกักกุ๊กกักหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่ ฝนไปนะครับ ฝนไปเพื่อไปทำละลายทำยานะครับทำยานะครับ สามารถเป็นยานี้ผมก็ต้องหาวิธีมาประกอบติดนะครับ อันนี้จะให้เพื่อนๆได้เห็นว่าคือแคลเซียมนะครับ คือเขี้ยวนะครับ นะครับไม่ใช่ซื้อใน Lazada หรือ Shopee นะครับ นะครับเขี้ยวหมูตันนะครับเป็น ของอานุภาพนะครับกายสิทธิ์สุดยอดมหาอุดนะครับก็บอกว่าลูกปืนคงกระพันนะครับป้องกันภัยนะครับ ได้สารพัดสำหรับผู้นิยมเล่นหาอยู่นะครับ ผมก็ พยายามไปหาจากแหล่งข้อมูลนะครับแต่ตามตำนานมันก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าพยายามเรียบเรียงมาให้เพื่อนๆได้เข้าใจด้วยนะครับแล้วก็เป็นของที่หายากนะครับสมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับ เป็นเรื่องผิดกฎหมายนะครับ แต่นี่ได้มานะครับได้มานานแล้วนะครับ ได้มานานเป็นมรดกตกทอดมานะครับ ได้มานานนะครับ เพื่อนดูครับ ช่วงนี้ตันนะครับช่วงนี้ตันก็อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ พอมาตรงนี้สีก็เริ่มนั่นไปนะครับ น่าสังเกตได้ว่าตรงนี้เริ่มตันมาเลยครับเริ่มตันนะครับ มาตรงนี้โปร่งมานะโปร่งมานะครับ ตันนะครับ ตรงนี้เริ่มตันนะครับ เริ่มตันนะครับ นะครับเริ่มตันมา ตรงนี้จะหน่วงหน่วงมือนะครับหนักหนัก หนักหนักมือให้เราได้รู้สึกความสัมผัสถึงความหนักตรงนี้นะครับ ว่าได้ทำเป็นเคสศึกษาให้ วัยรุ่นรุ่นหลังได้ศึกษานะครับว่าอ๋อเขี้ยวหมูตันเนี่ยคือมีอยู่จริงนะครับ แต่นะครับว่าจะ ต้านทานอานุภาพมหาอุดหรือไม่เนี่ยไม่กล้าสลับเนี่ยผมจะจำไม่ได้ว่าข้างไหนเป็นข้างไหน นะครับ อันนั้นก็ต้องพิสูจน์เอานะครับผมก็เคยคิดอยู่นะครับปรึกษากับพี่อำนันอยู่ว่าไปลองกันดูดีไหม <laughs> ก็อยากจะรู้นะครับว่าไปลองกันดูดีไหมว่า จะเป็นมหาอุดจริงๆหรือเปล่านะครับก็อาจจะไปวางไว้อย่างนี้แล้วก็ลองยิงกันดูนะครับเพื่อทดสอบนะครับผมเห็นวิดีเจภูมิเขาก็ไปทำคลิปนะครับ ส่วนอันนี้ จริงๆผมชอบนะครับ ดูเพื่อนๆดูครับจะตันก็อยู่ประมาณแต่ว่าอันนี้ สงสัยเอาไปทำหัวแหวนอะไรไว้ต่อมีอะไรนะครับ อันนี้รอยมีร่องรอยการเอาไม้เพื่อจะแยงแหย่เข้าไปว่ามันจะ การตันเนี่ยจะประมาณสักเท่าไหร่ประมาณกี่นิ้วกี่เซนนะครับเป็นการพิสูจน์นะครับ เพื่อนก็ได้เห็นนะครับ เสียดายเนี่ยนั้นผมไปตั้งใกล้ๆพวงกุญแจรถแล้วบังเอิญว่าผมเหยียบพวงกุญแจรถปรากฏว่าหล่นไปแตกนะครับ ไม่ใช่ซื้อจาก Lazada นะฮะ ให้พวกเกรียนมาคอมเมนต์นี่ เป็นไงครับจะเป็นคนๆอยู่เลยเนี่ย แหมส่องเหมือนกับส่อง พระกันไปเลย <laughs> ส่อง ดูความแหลมนะเพื่อนๆ เพื่อนดูตรงนี้นะครับ ไม่เหมือนกันอีกข้างนึงครับ อีกข้างนึงก็แตกนะครับ คู่หนึ่ง นะครับคลิปนี้นะครับฝากไว้แค่นี้นะครับเอามาชมกันนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ มีโอกาสผมก็เช่าเขี้ยวเสือมานะครับแต่ว่า เป็นของโซนอาจารย์ฝั่งภาคอีสานผมอยากจะมี นะครับผมก็เลย ไปหาท่านนะครับ อาจารย์ คนหนึ่งนะครับที่ไม่ ต้องมีชื่อเสียงอะไรมากมายนะครับแต่ว่า วิชานะครับอาคมเขาก็บอกว่าสุดยอดนะครับ ผมเลยได้เขี้ยวเสือที่ท่าน ให้ผมมานะครับมอบให้ผมมาเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ไม่ใช่เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ จริงๆก็ของนี้ก็คือเป็นของที่ค่อนข้างที่หายาก นะครับแต่ว่าเราก็มาทำคลิปเพื่อการศึกษาเรียนรู้นะครับ เพราะว่าผมเองก็เป็นคนที่ฟอกบูชานะครับวัตถุเนี่ยยังเหลือที่อีกหลายองค์นะนี่ขอบล่างฟันหนูพิมพ์ อะไรต่อมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำคลิปไอ้ออกไปนะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ